สวัสดีครับผม นี่เป็นคลิปที่สองที่ผมจะมาทำคลิปลงใน YouTube วันนี้จะมาแนะนำพระใหม่ที่น่าจับตามอง และจะเป็นพระอันหลักยอดนิยมในอนาคต มาชมความสวยแต่ละเหรียญกันครับ อันนี้คือเหรียญเจริญพรล่าง ออกปีหก หกสิบสี่ พระสวยจมูกโด่ง มาชมความสวยกันครับ องค์นี้หมายเลข เจ็ดเก้าแปด เป็นเลขมังกร ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้ เอาในราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับ พร้อมจัดส่ง องค์นี้ลาภผลพูนทวี จมูกโด่ง องค์นี้หมายเลข แปดเจ็ดเก้า หมายเลขมังกร องค์นี้เอาในราคา สี่พัน บาท พร้อมจัดส่ง องค์นี้จมูกโด่ง พระสวย องค์นี้หมายเลข สามห้าแปด เอาในราคา สี่พัน บาท องค์นี้ พระสวยจมูกโด่ง number แปดเก้าหนึ่ง เอาองค์ละ สี่พัน บาท องค์นี้ พระสวยจมูกโด่ง เอาในราคา สี่พัน บาทครับ ฝาบาทมาชมความสวยแต่ละเหรียญ จมูกโด่ง องค์นี้ number เก้าศูนย์สาม เอาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ จมูกโด่ง องค์นี้ เก้าห้าสาม เอาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ โอ้ สวยมากครับ หมายเลข สองเก้าแปดศูนย์ เอาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ องค์นี้ หมายเลข สองเก้าแปดเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม พระสวยจมูกโด่ง องค์นี้หมายเลข สองเก้าเก้าสาม เอาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันครับผม พระมีจำนวนจำกัดนะครับ องค์นี้หมายเลข สองเก้าเก้าแปด เอาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ องค์นี้ จมูกโด่ง หมายเลข สองเก้าเก้าสอง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันครับ องค์นี้สวย หมายเลข สองเก้าแปดแปด เช่นเดียวกันครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สวยจมูกโด่ง นี่หมายเลข สี่เก้า สี่แปดเก้าเจ็ด ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท นี่จะสวยจมูกโด่ง เอาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ มีอีกองค์ครับที่ย่อนสวย พระจะมีคราบสนิมตรงนี้ มีแล้วก็มีตรงนี้ ด้านหลัง หมายเลข สี่เก้าสี่เก้า องค์นี้ย่อนสวย เอาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหน ติดต่อน้องได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก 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 แปด เก้า ห้า เก้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง หรือถ้าช่องทางติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ริว รางหมัน ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมทักแชทน้องได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผม